ผมให้ ดูความคืบหน้าของต้นมะขามเทศนะครับ ที่ขุดมานะครับ ครั้งที่แล้วน่าจะเข้าสัปดาห์ที่3นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบอ่อน ก็เริ่มแตก นะ แตกใบอ่อนๆขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่ารากเริ่มหาอาหารแล้วนะครับ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ดิน ใส่ไปอีกนิดนึง ถ้ารากมันเกาะแล้ว ผมคิดว่าน่าจะเอาออกทีหลังได้ จะไว้ ตรงนี้เป็นหน้าต่างเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม นะครับ มุม อันนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะอาหารนะครับ ก็จะไว้ประมาณนี้เพื่อนๆ
ท่านผู้ชมและ
FC ทุกท่านนะครับ ก็คลิปนี้ มาอยู่กับเจ้าต้นนี้ครับ ต้น มอนสเตอร่านะครับ ผมก็ไม่รู้จักหรอกนะครับ พอดี ข้างบ้านเขา เอามาให้นะครับ นะผมก็เลยไป search ดู ไม่มั่นใจว่ามันเป็นสายพันธุ์อะไรด้วยนะ เพื่อนๆ FC ท่านใดรู้จักก็ คอมเมนต์บอกได้นะครับ ก็อันนี้เป็น ไม้เลื้อยนะครับ ที่อ่านคร่าวๆนะครับมอนสเตอร่าเนี่ยมันจะมีพันธุ์แบบ ไม่เลื้อยกับเลื้อยเนาะ อันนี้ผมน่าจะได้พันธุ์เลื้อยมานะครับ วันนี้ก็เลยจะ เอามาใส่กระถางนะครับ แล้วก็เอาไปเป็นไม้ฟอกอากาศ ในบ้าน ลองดูนะครับ นี่ผมก็จะใช้กระถาง อันนี้กระถาง12 นิ้วนะครับ จะไม่ใช้กระถางเล็กเนาะก็จะได้ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ อันนี้จะไปตั้ง ข้างๆโต๊ะอาหารนะครับ โอเคเอาเดี๋ยวก่อนจะไปปลูกมอนสเตอร่านะครับ เดี๋ยวผมให้ ดูความคืบหน้าของต้นมะขามเทศนะครับ ที่ขุดมานะครับ ครั้งที่แล้วน่าจะ เข้าสัปดาห์ที่3นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยท่านผู้ชม แตกใบอ่อนขึ้นมาแล้วนะครับ ก็น่าจะติดแล้วรากน่าจะเดินนะครับ ก็เดี๋ยวจะวันนี้ ก็เลยจะเอาถุงคลุม ของเขาออกนะครับ ออกดู นี่ครับ ก็เริ่มแตก นะ แตกใบอ่อนๆขึ้นมาแล้วนะครับ แสดงว่ารากเริ่มหาอาหารแล้วนะครับ ก็โอเคน่าจะรอดแล้วล่ะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปปลูกต้นมอนส เตอร่าต่อครับ ที่ผมใช้นะครับ ผมคิดว่าผม จะใช้ มะพร้าวสับนะครับ กับดิน ถุง ผสมกันนะครับ ดินจะใส่น้อยหน่อยนะครับ จะเน้นที่ มะพร้าวสับถ้าส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมเขาปลูกไว้ก็ เขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาใช้หลัก มัดเคเบิลท้าย ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกนะครับ แล้วก็มาใช้เจ้าตัวนี้ เจ้า เขาเรียกอะไร แบบกับมะพร้าวแบบนี้นะครับ หลักกับมะพร้าวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดู การผสมดิน วัสดุปลูกกันครับ ใช้ มะพร้าวสับ อันนี้เป็น จะใช้เยอะ เยอะเลยนะครับ ก็น่าจะ สีซะสองส่วนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็ดินเป็นดินปลูก ใบก้ามปูนะครับ สักครึ่งถุง ประมาณนี้นะครับ ก็คลุกเคล้าให้เท่ากัน ผมก็ไม่เคยปลูกนะครับเนี่ยก็ดู ตาม ช่องที่เขาปลูก มอนสเตอร่าดูนะครับ ก็เห็นส่วนใหญ่ก็จะใช้ มะพร้าว สับ โอเค โอเค เดี๋ยวพักไว้ก่อนครับ มาดูเจ้า จัดการกับเจ้าต้น มอนสเตอร่าก่อน เขาให้มาก็ ให้มาแบบนี้เลยนะครับ มันจะมีตุ้มดินอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอา ตัด cable tie ออกทางเขาออกนะครับ ในรากก็ เริ่มจะมีที่จะเกาะแล้วทีนี้เขาน่าจะเป็นไม้อย่างเดียวนะ มันก็เลยไม่มีที่ยึด ตัดไปเลย โอเค ตัวนี้ก็เอาออก รากส่วนนี้ผมว่าผมตัดออกเลยดีกว่า ให้เขาเกิดรากใหม่ ตัวนี้ ก็จะเอาตัว นี้มามัด แทนของเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เชือกฟางเนาะช่วยประคองไว้ก่อน ถ้ารากมันเกาะแล้วผมคิดว่าน่าจะเอาออกทีหลังได้ โอเค มาสักสอง ท่อนตรงนี้ท่อนหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กระถางกัน ก้นกระถาง ผมว่าผมจะใช้ มันจะก้อนเล็กไปป่ะ สงสัยต้องใช้เป็น มะพร้าวสับนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนก็ได้ครับ ผมว่าน่าจะเล็กไป เล็กครับ ใช้เป็นมะพร้าวสับ มะพร้าวสับ ลองดูก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ ดินภูเขาไฟ ใส่ลักษณะนี้นะครับ ไปก็ วัสดุปลูกของเรา ต้นมาเทียบดูนะครับ ประมาณนี้ เขาบอกว่าต้นมอนสเตอร่า มันจะชอบเกิดตามโคนต้นไม้ ใหญ่นะครับ แล้วก็ ที่มันกินเป็นอาหารก็คือใบไม้ แห้งที่มันย่อยสลายนะครับ นะผมก็อ่านมา จาก เว็บไซต์นี่แหละนะ ก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะ ผมจะกดให้แน่นนะครับ โอเค ข้างบนนี้ผมก็จะใช้ ดิน ใส่ไปอีกนิดนึง ไม่งั้นมันจะ หลักของเราจะไม่อยู่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะ ใช้ปุ๋ย ออสโมโคสนะครับปุ๋ยละลายช้าโรย ว่า เราไปไว้ในบ้านนะจะได้ไม่ต้อง อันนั้นบ่อยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน วัสดุปลูกบ่อยแล้วก็ ทำให้ มีอาหารเพียงพอ โอเค ส่วนปากหน้ากระถางนะครับผมก็จะใช้ มะพร้าวสับ ใส่อีกครั้งหนึ่ง ใส่อีกชั้นหนึ่ง โอเค ครับก็ประมาณนี้ อันนี้เดี๋ยวผมก็ รดน้ำ ครับรดน้ำแล้วก็จะไปตั้งไว้ ในบ้านนะครับมุม โต๊ะอาหาร โอเคเดี๋ยวรดน้ำก่อนครับ ผมก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลย ก็ข้อดีอย่างหนึ่งนะครับการใช้มะพร้าวสับนะครับก็ มันสามารถ ยกออกต้น มอนสเตอร่าออกมารับแดดได้นะในช่วงเช้าๆเพราะมันจะเบานะ ถ้าเราใช้ดินเยอะๆจะหนัก โอเคประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวจะเอาไปตั้งในบ้านครับ ก็จะต้องมีนี่ครับถาดรองนะเดี๋ยวเช็ด ทำความสะอาด นะครับ กระถาง ให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะเอาไป ตั้งในบ้าน วางถาดลง ลักษณะนี้ โอเค เดี๋ยวไปตั้งในบ้านนะครับ
เดี๋ยวถ่ายดู
ก็โอเคครับ นะเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ก็ ยกมาไว้ในบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไว้ ตรงนี้เป็นหน้าต่างเนาะตรงนี้ก็จะเป็นมุม นะครับมุมอันนี้ก็จะเป็นโซนโต๊ะอาหารนะครับ ก็จะไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ แสงแดดตรงนี้มัน จะมาช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเช้าไม่มีนะครับ ก็สงสัยต้อง ยกไปไว้หน้าบ้านบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ก็เอาไว้ในนี้ก่อนนะครับ อยู่ในร่ม ในบ้านไปก่อนนะครับ ก็เป็นไม้ฟอกอากาศชนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ผมก็ อ่าน ในเน็ตดูครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องมอนสเตอร่านะครับ เพื่อนๆมีความรู้ก็เม้นบอกกล่าวกันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็คงเอาไว้ประมาณนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ